จริงๆการดีลงานมันก็เหมือนการจีบผู้หญิงคนหนึ่งอะครับแม้ว่ามันอาจจะทำให้เขาได้รับผลประโยชน์มากขึ้นแต่ว่าเขาก็อาจจะไม่พร้อมที่แบบต้องมานั่งเปลี่ยนระบบอะไรต่างๆที่มันทำมา
อื ม ลูกเคยเป็นพนักงานออฟฟิศมาก่อนหรือเราต้องแบบไปสานต่อธุรกิจของพ่อแม่ที่แบบเหมือนเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนตัดสินใจจริงๆ
Work in Progress, Episode 4, Part 3.
part ที่แล้วเราก็จะเห็นกันว่าพี่ก๊อฟเนี่ยก็มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจหลายอย่างแล้วก็มีการเทคนิคการแบบวิธีจัดการตัวเองในฉบับพนักงานออฟฟิศนะคะทีนี้เราลองมาคุยกันเรื่องของงานพี่ก๊อฟในปัจจุบันกันบ้างค่ะก็คือเรื่องการดีลคนซึ่งหนูคิดว่ามันเป็นทักษะที่เราจำเป็นต้องใช้ทั้งในการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานของตัวเองงานธุรกิจส่วนตัวหรือว่างานเสริมนะคะแล้วบางทีเราก็ยังต้องใช้ทักษะนี้ในชีวิตประจำวันด้วยเพราะว่าเหมือนแบบจากงานพี่ก๊อฟอะค่ะก็จะเห็นได้ว่าพี่ก๊อฟจะต้องดีลงานตั้งแต่แบบระดับผู้บริหารเจ้าของธุรกิจหรือแม้แต่พนักงานระดับ
อืม อือฮึ
operation เองที่เราอาจจะได้เห็นว่าแบบเราจะต้องมีการดีลกับคนหรือพูดคุยกับคนที่หลากหลายสไตล์หลากหลายระดับมาอย่างเงี้ยก่อนที่พี่ก๊อฟจะไปดีลงานแต่ละครั้งอะค่ะพี่ก๊อฟมีการเตรียมตัวยังไงบ้างไหมคะ
อือฮึ อือฮึ จริงๆต้องบอกว่า ถ้าพูดถึงการดีลงานอะไรก็แล้วแต่ครับหลายๆคนอาจจะมองว่า มัน ต้องเอาผลประโยชน์ไปคุยกันนะ
ค่ะ
คุยกันก่อนคุยเป็นหลักแต่ว่าจริงๆอะ มันอาจจะมีอะไรที่แบบมากกว่านั้นคือจริงๆอาจจะเป็นเรื่องโอเคผลประโยชน์มันต้อง อยู่แล้วแหละเรื่องหนึ่งนะครับเราได้อะไรเขาได้อะไรใช่ไหมแต่ว่าที่สำคัญมากกว่า
ค่ะ
ไม่แพ้กันกับเรื่องผลประโยชน์อะคือคนที่เราไปคุยด้วย
อืม
นะครับคือคนที่เราไปคุยแหละส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันว่าเราจะ
อืม
ดีลได้หรือไม่ได้
อืม ค่ะพี่ก๊อฟจากประสบการณ์พี่ก๊อฟที่ดีลงานธุรกิจมาเนี่ยพี่ก๊อฟคิดว่าใครเป็นคนที่ดีลงานด้วยยากที่สุดคะ
ดีลยากสุดนะน่าจะเป็นระดับ Operation
ค่ะ
นะครับคือไม่ใช่ว่าเขาทำงานระดับ Operation แล้ว เขาไม่ดีหรือว่าเขาไม่เข้าใจนะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เป็นคนที่มีอำนาจตัดสินใจ
ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ยครับหรือว่าบางทีเรื่องของการ สื่อสารมุมมองต่างๆอย่างเงี้ยบางทีพอมันถูกส่งต่อไปถึงคนที่ มีอำนาจตัดสินใจอย่างเงี้ยมันอาจจะ เป็นคนละเรื่องกับที่เราคุยหรือว่าไม่ชัดเจนอาจจะมีเหตุการณ์อะไรเหล่านี้เกิดขึ้นได้
อืม มันเหมือนกลายเป็นว่าเวลาเราไม่ได้คุยกับคนที่มีอำนาจตัดสินใจโดยตรงบางทีมันมีความเสี่ยงที่แบบเหมือนสารมันจะผิดเพี้ยนไปอะไรอย่างงี้ไหมคะ
นะครับ ด้วยครับด้วยครับก็เป็นไปได้แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ทุกครั้งนะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกแหละเราอาจจะเคยเล่นเกมว่าแบบที่ต่อแถวกันหลายๆคนแล้วก็ให้คนหนึ่งพูด
อืม อืม
สิ่งเนี้ยแล้วกว่าจะไปถึงคนสุดท้ายอะ มันเพี้ยนกันเป็นอีกอย่างอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
อืม
อืมถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าคนที่ทำงานอยู่ในแบบเหมือนบางทีเป็นฝั่งเจ้าของธุรกิจเองหรือว่าเป็นพนักงานออฟฟิศเองหรือว่าเป็นเหมือนเจ้าของธุรกิจที่แบบเหมือนเขามีประสบการณ์มามากๆแล้วหรือว่าผู้บริหารในองค์กรอย่างเงี้ยอันนี้คือเขาอาจจะดีลง่ายขึ้นไหมคะเพราะว่าเขาอาจจะมีการอำนาจตัดสินใจในเรื่องที่เราไปคุยด้วย
ด้วยครับคือจริงๆแน่นอนว่าพอเราคุยกับคนที่มีอำนาจตัดสินใจอะ อะไรหลายๆอย่างในการตัดสินใจอะมันสามารถทำได้เลย
ค่ะ
เขาอาจจะมีข้อมูลอยู่ในมือรู้อยู่แล้วว่าอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้ข้อจำกัดมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืม
มันก็เป็นเหตุที่ การดีลมันอาจจะง่ายหรือยากก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยนั้นเหมือนกัน
อืม แต่ว่าพูดเรื่องคนนี้ก็คือคนที่ประเภทต่างๆกันมันก็จะมีความยากง่ายในการดีลที่ต่างกันด้วยไหมคะพี่ก๊อฟ
ด้วยครับด้วยครับ
อย่างเช่นพี่ก๊อฟลองอธิบายได้ไหมคะว่าแบบเหมือนเจ้าของธุรกิจแบบไหนหรือว่าแบบเหมือนคนลักษณะไหนที่พี่ก๊อฟเจอมาแล้วรู้สึกว่าแบบเขาดีลต่างกันยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวแบ่งให้ฟังแล้วกันนะสำหรับตัวพี่เองนะคนอื่นแบ่งยังไงไม่รู้แต่พี่อาจจะแบ่งเป็นสมมติถ้าพูดถึงเจ้าของธุรกิจนะครับแน่นอนมันก็มีหลายหลายแบบนะครับอาจจะเป็นแบบเป็นธุรกิจแบบที่เป็น
ค่ะ ค่ะ อืม
SME
ค่ะ
หรือเป็นธุรกิจยุคก่อนเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบเป็นลักษณะของเถ้าแก่เป็นอาเฮียอาเจ้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแน่นอนว่า
ค่ะ
คนกลุ่มนี้เขาก็โตมาพร้อมกับการทำงานหนักการที่ต้องทำอะไรเองทุกอย่างนู่นนี่นั่นเนี่ยเชื่อมั่นในระบบของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้าไปคุยเข้าไปดีลเอาผลประโยชน์
ค่ะ
ไปแลกเปลี่ยนเงี้ยบางทีเขาอาจจะยัง มีความไม่เชื่อใจ
ค่ะ
เชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่อะไรเงี้ยหรือว่ามันทำให้เรารู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตเขายุ่งยากขึ้น
ค่ะ
นะครับอันนี้มันก็เป็นการที่ทำให้การดีลแบบมันค่อนข้างยากเหมือนกัน
อืม
การเปิดใจฟังอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่น
ถ้านุกสรุปแบบนี้ถูกไหมคะคือเหมือนถ้าเป็นธุรกิจแบบ self-made ในสมัยก่อนขึ้นมาเหมือนเขาสร้างระบบขึ้นมาที่มัน work สำหรับธุรกิจของเขาอะไรเงี้ยถ้าการที่เราจะเข้าไปดีลด้วยก็คือเหมือนแบบเราอาจจะต้องมองว่าเราอาจจะแบบไม่ได้เข้าไปทำให้เขารู้สึกว่าแบบเราจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงหรือลบทิ้งระบบเขานะอะไรเงี้ยแต่ว่าเรามาดูว่าเราจะช่วยส่งเสริมระบบเขาอย่างนี้ได้ยังไงได้บ้างประมาณนี้ไหมคะพี่ก๊อฟ
ประมาณนี้ด้วยครับประมาณนี้ด้วยแต่คืออย่างที่บอกคือหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าพอมันต้องปรับต้องเปลี่ยนนะก็อาจจะรู้สึกไม่อยากทำแม้ว่ามันอาจจะทำให้เขาได้รับผลประโยชน์มากขึ้นแต่ว่า
ค่ะ อืม
เขาก็อาจจะไม่พร้อมที่แบบต้องมานั่งเปลี่ยนระบบอะไรต่างๆที่มันทำมาแล้วมันรู้สึกว่ามัน อยู่ตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้
อื ม แล้วถ้าเป็นในมุมของเจ้าของธุรกิจที่แบบเหมือนอย่างพี่ก๊อฟอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบเหมือนพนักงานประจำหรือพนักงานออฟฟิศที่มาเป็นเจ้าของธุรกิจเองอย่างนี้ดีลจะแตกต่างจากคนที่เป็นแบบธุรกิจ self-made ที่แบบลงมือทำธุรกิจมาตั้งแต่เริ่มไหมคะ
ก็ต่างนะครับต่างเพราะว่าจริงๆอย่างคนที่ทำ อาจจะมีประสบการณ์ทำงานประจำมาทำงานออฟฟิศมาโอเคเขาก็จะมีอาจจะมีระบบที่มีความเป็น
ค่ะ
corporate มากขึ้นเป็น
ค่ะ
ระบบระเบียบมากขึ้นเนี่ย
อืม
ทีเนี้ยพอเราเข้าไปคุยกับเขาเนี่ยแน่นอนว่าโอเคเขาก็ด้วยความที่เขามีความเข้าใจมาในระดับนึงแล้ว
ค่ะ
อาจจะมีคำถามที่มัน มากขึ้นอาจจะต้องการความชัดเจนที่มันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็จะมีความยากง่ายปนๆกันไปนะ ไม่อาจจะไม่ได้ถึงกับยากเลยแต่ว่าเราเองก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับการไป
อืม ตอบคำถามเนาะ
ตอบคำถามเขาเหมือนกันครับ
แล้วถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเป็นมีคนตรงกลางไหมคะพี่กอฟอย่างเช่นแบบเหมือนคนที่อาจจะเป็นพนักงานประจำมาก่อนแล้วก็ต้องมาสานต่อธุรกิจพ่อแม่อะไรเงี้ยอันนี้จะดีลต่างกันไหมคะหรือว่าต้องดีลผสมกันขึ้นมาเลย
อันนี้ก็ต่างนะจริงๆอ่ะอย่าง ยกตัวอย่างเพื่อนพี่หลายๆคนแล้วกันที่เป็นแบบเป็นเขาเรียกว่ากงสีนะแบบเนี้ยกงสีก็คือ
ค่ะ อืมค่ะ
โอเคเจนลูกมาบริหารแล้วมาทำนะแต่สุดท้ายอำนาจการตัดสินใจจริงๆอ่ะก็ไม่ได้อยู่ที่
ไม่อยู่ที่ลูก
ลูกอยู่ที่พ่ออยู่ที่แบบเจนก่อนหน้าอะไรเงี้ยมันก็ทำให้การดีลการอะไรบางทีก็ยากเหมือนกันเพราะว่า เจนที่เราคุยอาจจะเข้าใจแต่ว่ากลับไปเรื่องเดิมสุดท้ายมันก็ไปติดอยู่ที่อาเฮียอาเจ้อะไรเงี้ยเฒ่าแก่ซึ่งเขาอาจจะไม่เข้าใจไม่โอเคก็
อืม อืมอืม มัน
ทำให้ดีลมันไม่จบได้เลย
ตอนนี้ก็จะเห็นว่าวิธีการมันก็จะมีการดีลกับเจ้าของธุรกิจที่อาจจะเป็นแบบ self-made มาตั้งแต่เริ่มนะคะแล้วก็จะเป็นธุรกิจที่แบบพนักงานออฟฟิศเป็นเจ้าของที่จะมีวิธีการดีลที่ต่างกันออกไปแล้วก็จะมีธุรกิจที่แบบลูกเคยเป็นพนักงานออฟฟิศมาก่อนหรือเราต้องแบบไปสานต่อธุรกิจของพ่อแม่ที่แบบเหมือนเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนตัดสินใจจริงๆแล้วอันต่อไปก็คือจะเป็นการแบบเหมือนพี่กอบเองที่ทำงานมา
อือฮึ อืม
20 ปีนะคะหนูเชื่อว่าพี่กอบก็ดีลงานตั้งแต่แบบเหมือนพนักงานในออฟฟิศหรือว่าผู้บริหารในองค์กรที่แบบเหมือนเขาอาจจะไม่ได้เริ่มธุรกิจจริงๆแต่ว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเป็น decision maker ในดีลธุรกิจอย่างเงี้ยถ้าเราดีลธุรกิจกับคนกลุ่มนี้ค่ะมันมีความยากง่ายยังไงบ้างคะพี่กอบ
พอเป็นรูปแบบของ องค์กรเป็นบริษัทเนี่ยแน่นอนว่าความต่างนะครับก็คือมันเป็นเรื่องของ
ค่ะ
culture
อืม
วัฒนธรรมองค์กรแต่ละที่ซึ่งมันก็ไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับบางที่อาจจะต้อง มีความเป็นใช้คำว่าอะไรดีความเป็นราชการความเป็นขั้นตอนแบบเยอะแยะมากมายต้องผ่าน1
ค่ะ
2 3 4ไปก่อนเลยในขณะที่บางที่อาจจะแบบ
อืม
ไม่ต้องคุยอะไรมากคุยกับคนนี้คนนี้ตัดสินใจแล้วจบเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีการสื่อสารที่มันอาจจะต้องแบบยากง่ายแตกต่าง
ค่ะ อืมอืม
กันออกไปตามแต่ละวัฒนธรรมองค์กรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมก็คือเหมือนแบบถ้าสมมติว่าพี่ก๊อฟจะไปดีลกับองค์กรไหนก็คืออาจจะต้องทำการบ้านไปก่อนว่าแบบองค์กรนั้นเขามีขั้นตอนการสื่อสารยังไงภายในอย่างนี้ถูกไหมคะ
อืม ใช่ครับก็คือจริงๆอ่ะการบ้านคือถ้าเรารู้มาก่อนมีคนรู้จักก็อาจจะต้องถามแต่ถ้าไม่มีก็คือเขาต้องไปลุ้นเอาใช้คำนี้จริงๆก็คือต้องไปลุ้นเอาว่าที่นี่เขาทำงานกันแบบอ๋อโอเคมุดเราอาจจะมีคนแท็กว่าเรารู้อะว่าต้องคุยกับคนเนี้ย
ค่ะ
ครับแต่ว่าเราทำไม่ได้เขาไม่คุยเพราะเขาจะมองว่า
อืม อืม
culture องค์กรคือคุณต้องคุยกับ
คนก่อนมาก่อน
คนนี้มาก่อนแล้วถึงไปคุยกับคนนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม หรือบางที่ก็อาจจะแบบโทรได้อย่างเดียวห้ามอีเมลอะไรอย่างงี้เนาะ
เออใช่ บางคนก็ไม่ชอบคุยโทรศัพท์บางคน
อืม
culture ที่นี่ก็อาจจะแบบอีเมลนะเท่านั้นเป็นลายลักษรนะไลน์ไม่ตอบในขณะที่บางองค์กรเราอาจจะบอกว่าเดี๋ยวคุยกันทางไลน์นะคะเอ้ยทางเมลนะจะได้มี
อืมอืม อืม หลักฐาน
หลักฐานไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยทางไลน์ก็ได้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีไงก็แล้วแต่ใช่ครับ
ก็แล้วแต่เนาะ จากประสบการณ์ 20 ปีของพี่ก๊อฟที่ผ่านมาค่ะก็จะเห็นว่าแบบเหมือนพี่ก๊อฟก็ดีลกับคนหลากหลายประเภทมากเลยนะคะพี่ก๊อฟพอมีจุดสังเกตไหมคะว่าแบบเราจะอ่านคนออกยังไงก่อนที่จะไปดีลงานหรือว่าแบบหรือว่าเราเข้าไปในห้องแล้วเราเห็นคนประมาณนี้เราจะดีลงานแบบนี้พี่ก๊อฟมีเทคนิคยังไงไหมคะ
อืม จริงๆการดีลงานก็เหมือนการจีบผู้หญิงคนหนึ่งอะครับ
โอเค
หมายถึงว่าโอเคเรา เราจะรู้ได้ไงว่าเราจีบติดเขาแบบสนใจเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยลักษณะอาการภาษากายเนี่ยมันก็คล้ายๆกันแหละนะครับก็คือสมมติเราไปคุยด้วยคนที่เราคุยด้วยเนี่ยเขามีปฏิสัมพันธ์กับเรายังไงสนใจเราไหมหรือแบบก้มหน้าก้มตากดแต่โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
อือออไปตามนั้นแววตาล่องลอยหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่า
ค่ะ
ถ้า ดูแล้วเขาไม่เอาเราแน่ๆเนี่ยมันก็จะมีแบบอาจจะมีคำถามที่มันตัดบทนะครับหรือเขาอาจจะเสนอเงื่อนไขที่มันแบบดูเป็นไปไม่ได้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะแบบโอเคเดี๋ยวยังไงตอบกลับทีหลังนะเดี๋ยวให้น้องคนนั้นคนนี้ติดต่อไปนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเวลาเราคุยเราจะรู้นะว่าโอกาสได้กับไม่ได้เนี่ยมัน
อืม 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 ค่ะ
เป็นยังไงมันแค่ไหนนะครับแต่ถามว่า
อืม
มันก็ไม่ทุกครั้งนะที่มันจะเป็นอย่างนั้นบางทีเราไปคุยเราก็รู้สึกว่าน่าจะไม่ได้ละถ้าออกมาแบบ
อืม
ทรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าได้
ค่ะ
ก็มีเหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆก็จะบอกว่าจริงๆถ้าเป็นกรณีหลังโดยส่วนใหญ่พี่ก็จะพยายามไม่ไปจุกจิกไปเซ้าซี้อะไรลูกค้ามากก็โอเคก็ถือว่าโอเควันนี้มันอาจจะ
อืม
ไม่ได้ด้วยเงื่อนไขอะไรบางอย่าง ด้วยนั่นแต่ว่าไม่ได้แปลว่าอนาคตเราจะเป็น
ค่ะ
partner กันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับพยายาม keep connection อะไรประมาณนี้ไปแล้วก็อาจจะ
อืม อืม
คอยติดตามคอยถามไปนานๆทีว่าเป็นยังไงบ้างครับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าแบบมีดีลอะไรใหม่ที่มันน่าสนใจเนี่ยเราก็ค่อยแบบอาจจะเสนอไปใหม่อีกรอบหนึ่งใช่ครับประมาณนั้น
อืมเสนอไปเนาะ อ๋อไม่ใช่อย่าเพิ่งไปคิดว่าแบบเหมือนเขาไม่เอาเราครั้งแรกแล้วก็แบบจะหายไปเลยแต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าอย่าไปเซาซีเขาด้วย
ใช่ใช่ ก็คือก็ต้องมีทิ้งช่วงแหละเหมือนกับเราไปคุยกับคนคนหนึ่งแล้วแบบเขาไม่อยากคุยกับเราอ่ะ
ค่ะ
มันก็ต้องแบบรักษาระยะให้มันแบบโอเคไม่คุยไม่เป็นไรแต่ก็อย่าไปทำให้เขารู้สึกว่ารำคาญเรานะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะนานๆทีทักไปทีให้มันรู้สึกว่าโอเคยังจำกันได้อยู่หรือยังไงถ้าวันหนึ่งมันมีโอกาสหรือว่ามีอะไรที่มันพอจะแบบกลับมาจอยกันได้ก็
อื ม อืมอืม
ค่อยว่ากันอีกรอบนึง
อืมอืมเวลาการดีลธุรกิจเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าเราอาจจะต้องแบบเข้าหาคนหลายๆประเภทหรือว่าแบบคุยกับคนหลายๆประเภทเนาะแบบนี้ถ้าสมมติเป็นคน introvert อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นมือใหม่ที่อยากฝึกการดีลธุรกิจอย่างเงี้ยพี่ก๊อฟมีพอมีข้อแนะนำยังไงไหมคะสำหรับการดีลธุรกิจที่เป็นแบบอาจจะในระดับ SME หรือว่าในระดับเหมือนแบบเจ้าของธุรกิจด้วยกันประมาณเนี้ยค่ะ
สำหรับ มือใหม่แล้วกันเนอะจริงๆข้อแนะนำแรกที่แนะนำอยากจะแนะนำครับก็คือเราต้อง
ค่ะ
เตรียมตัวมาให้ดี
ค่ะ
นะครับทำการบ้านมาให้พร้อมไอ้คำว่าทำการบ้านมาให้พร้อมเนี่ยแน่นอนว่าคงเป็นเรื่องของข้อมูลที่เราต้องเตรียมให้ครบ
ค่ะ
นะครับเตรียมตอบคำถาม นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะต้อง รู้จักลูกค้าคนที่เราจะไปคุยด้วย
อืมอืม
อย่างที่บอกไปตอนแรกอ่ะคนที่เราจะไปคุยด้วยเนี่ยมันก็มี หลายประเภทหลายแบบใช่ไหมครับอาจจะเป็นแบบเป็นเถ้าแก่เป็นอาเฮียอาเจ้นะครับเป็น
อืมอืม
owner รุ่นใหม่
ค่ะ
หรือว่าเป็นแบบเป็นคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรเป็น corporate มีตำแหน่งหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
การคุยกับคนแตกต่างกันก็ต้องมีการเตรียมตัวที่มัน แตกต่างกันนะครับยกตัวอย่างคืออย่างตอนที่ทำงานห้างก็จะมีลูกค้าที่เป็นผู้เช่าเนะเรียก tenant
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอยู่ในห้าง
อืม
tenant ก็จะมีหลายประเภทมีทั้งคนที่เป็น owner โดยตรงเลยดูร้านถ้าเป็นร้าน SME นะก็จะเป็นแบบเถ้าแก่เป็นอาเฮีย
ค่ะ
หรือเป็นอาเจ้คุมร้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับหรือถ้าเป็นร้านที่เป็นร้านแบบมีแบรนด์หน่อยหรือร้านที่มี chain เนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นลักษณะธุรกิจที่เป็น corporate องค์กร
ค่ะ
นะครับก็อย่างที่บอกแหละเราต้องเตรียมตัวว่าคุยกับคนประเภทนี้คนแบบนี้ต้องคุยแบบไหนไปคุยกับอาเฮียเจ้
อืม
ทีมเซลล์ก็จะรู้จักลูกค้าอยู่แล้วเป็นอย่างดีนะครับเราก็อาจจะต้องไปถามข้อมูลว่าเอ้ยร้านนี้เป็นยังไงเป็นคนแบบไหนเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราอาจจะได้ข้อมูลมาว่าอ๋อโอเคร้านนี้เป็น คนแบบนี้นะเป็นเฮียแบบนี้นะเฮียแบบจะมีเวลาแค่นี้นะแกไม่ชอบคุยนานนะ
อืม อืม
เฮียไม่ชอบให้ไปมือเปล่านะต้องติด
ค่ะ
ขนมติดอะไรไปติดมาในมือไปฝากนะนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้เฮียชอบเรื่องพระนะเวลาไปคุยอ่ะก็เปิดด้วยเรื่องนี้ก่อนแล้วก็ชวนคุยอะไรก็จะเป็นแบบนี้ก็คือเป็นการเตรียมตัวแหละ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
นะครับต้องไม่ทำให้เขารู้สึกว่าเราไปหาประโยชน์จากเขาฝ่ายเดียว
ค่ะ
แน่นอนการดีลเป็นเรื่องของการ win-win ทั้งสองฝ่าย
อืม
นะครับแต่ว่าเราเองก็ต้องไม่พูดในสิ่งที่เรา ได้ประโยชน์มากคือเวลาเราไปคุยอ่ะ หัวใจหลักของมันเลยคือ คนที่เราคุยด้วยเขาก็อยากรู้แหละว่าเขาจะได้อะไร แล้วเขาต้องทำอะไร
ค่ะ
เขาต้องเสียอะไรไปกับการที่เขาจะได้มามันคุ้มหรือเปล่า
อืม
นะครับหลักๆมันก็มีอยู่แค่นี้แหละ
อืม
ก็เข้าไปพูดให้ชัดเจนนะครับเขาจะได้อะไร แล้วเราต้องการอะไรจากเขาแค่นั้น
อืมค่ะ
แล้วก็พยายามแบบจริงใจ นี่นั่น
อืม
อีกเรื่องวางตัวให้ดี
ค่ะ <chuckles>
บอกเรื่องวางตัวให้ดีอย่างที่บอกแหละแต่ละที่มันก็มีวัฒนธรรมองค์กรที่มันไม่เหมือนกันเนอะก็คือต้องดูแหละว่าคุยกับใครนะครับวางตัวให้ได้ดูไม่เข้าไปข่มไม่เข้าไปสั่งเขาทำตัวให้เป็นมืออาชีพอะนะครับแล้วเรื่องสุดท้ายคือเราไม่ต้อง พยายามเต็มที่นะจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังนะว่าทำไมแบบวันนั้นเราไม่ทำอย่างนี้เราไม่คุยแบบนี้นะนู่นอะไรอย่างเงี้ยก็หลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องประมาณนี้แหละ
โอเค อันนี้ก็คือจะเป็นเทคนิคสำหรับการดีลกับธุรกิจระดับเหมือนแบบ SME หรือว่าเจ้าของ owner ด้วยกันอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ก็คุยเยอะๆครับหัดคุยเยอะๆเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าอ๋อเดี๋ยวถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้เจอคนแบบนี้เราต้องคุยยังไง
ค่ะ
นะครับ
โอเค ประสบการณ์ของพี่ก๊อฟที่ผ่านมานะคะ ก็จะเห็นว่าทั้งเงื่อนไขในชีวิต แล้วก็การดีลกับคน แล้วก็ประสบการณ์การทำงานเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่คนทำงานต้องให้ความสำคัญมากๆนะคะ เพราะหากว่าเราจัดการ3เรื่องนี้ให้ไปในทิศทางเดียวกันได้เนี่ย นอกจากว่าเราจะได้ชีวิตที่มันลงตัวขึ้น balance มากขึ้นแล้วนะคะ บางทีมันก็อาจจะทำให้เราได้เจอโอกาสใหม่ๆในชีวิตที่อาจจะไปสู่ธุรกิจใหม่ๆอาชีพเสริม หรือว่าโอกาสในการทำงานอื่นๆก็เป็นได้นะคะ แล้วสำหรับทุกคนเรื่องนี้เป็น work in progress ยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ